ไม่ถึง หนึ่งพัน ตัวนี้นะครับห้าแรงสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ปากท่อตัวนี้หนึ่งนิ้ว เป็นแบบนะครับปั๊มไดโว่แบบแช่น้ำนะคือเราสามารถ จมเข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะ นี่ ของเดลตันไม่ถึง หนึ่งพัน นะครับเดี๋ยวผมลองดูนะว่ามันจะแรงขนาดไหนมา นี่ นะครับตัวนี้นะเขา โอ้โหดูความแรง อื้อหือ <laughs> เป็นไงนะครับนี่ ระบบนะครับ แช่น้ำได้สายไฟนะครับแช่น้ำได้ไม่รั่วไม่นะครับแบบนี้เลยป้องกันนะครับไฟรั่วได้ดีนะครับตัวนี้ของเดลตัน ในตะกร้า